ขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่บนห้าง ทันใดนั้น สายตาของทั้งคู่ก็พลันเห็นแสงประหลาดคล้ายกองไฟ วาบขึ้นมาจากภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง นั่นมันแสงอะไร เจ้าเห็นหรือเปล่าเงี่ยหัว แถวนั้นไม่มีคนอาศัยอยู่เลย แล้วจะมีไฟลุกขึ้นมาได้อย่างไร
นั่นสิ ยายถึงดูแปลกนัก หรือว่า จะเป็นเปลวไฟเงินกันนะ ข้าเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากจู่ๆมีไฟวาบขึ้นมาเช่นนั้น อาจจะเป็นที่อยู่ของเงินที่มีคนเอาไปฝังไว้ก็เป็นได้
ไอ้ยะ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือข้าคิดมาตลอดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็กของคนเฒ่าคนแก่น่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงอยู่ คนเฒ่าคนแก่ถึงได้เอามาเล่ากัน